เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 27 มิถุนายน วันนี้กับรอบค่ำครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องของเอริค เทนฮากกันก่อนกับรายงานของทางฟาบริซิโอ โรมาโนล่าสุดนะครับกับเรื่องทีมงานโค้ชคนใหม่ที่จะเข้ามาช่วยงานเอริค เทนฮากในซีซั่นใหม่กับทีมครับโดยหลังจากที่เราทราบกันเนาะว่าสโมสรเตรียมจะดึงตัวรุดฟานิสเตอรอยอดีตกองหน้าตัวเก่งของทีมเข้ามาเป็นอีกหนึ่งทีมสตาฟในตำแหน่งโค้ชกองหน้าคนใหม่และล่าสุดวันนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาเผยอีกรอบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะดึงตัวเรเน่ฮาเก้กุนซือของสโมสร Go Ahead Eagles ทีมจากเอเรดิวิชีหรือว่าลีกสูงสุดของฮอลแลนด์เข้ามาเป็นอีกหนึ่งทีมงานชุดใหม่ร่วมกับรุดฟานิสเตอรอยเพื่อช่วยงานเอริค เทนฮากโดยที่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการระบุมากมายอะไรนะครับว่าตัวเขาเนี่ยจะเข้ามาทำงานในส่วนไหนซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับแต่ทั้งนี้เรามาดูผลงานของเรเน่ฮาเก้กันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างครับกับตลอดช่วงเวลาการคุมทีม Go Ahead Eagles 2 ปีที่ผ่านมาด้วยจากสถิตินะครับก็มีดังนี้คุมทีมลงสนามไปทั้งสิ้น 75 เกมในทุกรายการชนะไป 28 เสมอ 19 และก็แพ้ไป 28 เกมครับซึ่งในผลงานในซีซั่นก่อนนั้นก็พาทีมจบในอันดับที่ 9 ของตารางคะแนน เราไปต่อกันที่อีกเรื่องของเอริค เทนฮากจากรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับมากันที่เรื่องการขยายสัญญากับกุนซือวัย 54 ปีรายนี้กันบ้างที่ตอนนี้ครับโรมาโนก็ออกมายืนยันว่าทุกอย่างใกล้จะได้ข้อสรุปและใกล้จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเต็มแก่แล้วครับซึ่งตัวของสัญญาใหม่นั้นคาดว่าจะเป็นสัญญาใหม่ระยะยาว 3 ปีด้วยกันพร้อมกับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 9 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับหรือว่าตกสัปดาห์ละประมาณ 185,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็ถือว่าถูกกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เกินกว่าครึ่งหนึ่งเลยครับเนื่องจากว่าทางเป๊ปนะรับที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์ต่อปีด้วยกัน เราไปต่อกันที่เรื่องตลาดนักเตะรอบวันของทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่รายงานของทางฟลอเรียน เพลเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายเยอรมันกับดีลความสนใจในตัวมัตไทเดลิกของทีมปีศาจแดงเราครับซึ่งจากรายงานล่าสุดนะก็มีการเผยว่าตัวของกองหลังวัย 24 ปีรายนี้ยังคงเป็นเป้าหมายหลักที่แมนยูไนเต็ดต้องการเสริมทัพร่วมกับในรายของเจอราร์ดแบรนเวดกองหลังดาวรุ่งจากเอเวอร์ตันครับอยู่ที่ตอนนี้ทีมปีศาจแดงของเราเนี่ยต้องการปิดดีลกองหลังจากทีมท็อฟฟี่ให้ได้เสียก่อนส่วนในดีลของมัตไทเดลิกนั้นตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปให้กับทีมเสือใต้พิจารณาแต่อย่างใดเพียงแต่ได้สอบถามข้อมูลคร่าวๆของนักเตะพร้อมกับเรื่องค่าตัวนะครับที่ตอนนี้ก็ทราบแล้วว่าทางบาเยิร์นน่ะต้องการอยู่ที่ 42 ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ 50 ล้านยูโรซึ่งแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้ติดปัญหาที่จะจ่ายในราคานี้นอกจากนี้ครับฟลอเรียน เพลเทนเบิร์กก็ยังเผยเพิ่มเติมอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเริ่มเดินหน้าเจรจากับทางมัตไทเดลิกอย่างเต็มตัวหลังจบศึกยูโร 2024 ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องง่ายที่สโมสรจะทำการคุยรายละเอียดในส่วนต่างๆได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองครับทั้งนี้สำหรับมัตไทเดลิกนะครับตลอดช่วงหลังมานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงกราฟขาลงของเจ้าตัวอย่างแท้จริงเพราะนอกจากจะไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมเสือใต้แล้วในทีมชาติฮอลแลนด์เองก็เสียตำแหน่งตัวจริงและในยูโรครั้งนี้ครับก็ยังไม่ได้ลงสัมผัสเกมแม้แต่นาทีเดียวซะด้วย เราไปต่อกันที่เรื่องราวของเมสันกรีนวูดกันหน่อยนะครับกับรายงานของทางเดวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่งของสื่อชั้นนำอย่าง The Atlantic ที่ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดของกองหน้าวัย 22 ปีรายนี้ครับโดยทางเดวิดออนสตีนนะได้ออกมาเผยว่าตอนนี้สโมสรโอลิมปิกมาร์เซยทีมดังในลีกเอิงเป็นทีมล่าสุดนะครับที่แสดงความสนใจในตัวเมสันกรีนวูดเข้ามาและก็ได้มีการติดต่อกับนักเตะรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปบ้างแล้วด้วยซึ่งความคืบหน้าก็ไปในทิศทางที่ดีด้วยแถมยังมีการระบุด้วยนะครับว่าตัวของเมสันกรีนวูดนั้นก็พอใจกับข้อเสนอของโอลิมปิกมาร์เซยอยู่พอสมควรและกับดีลนี้ครับก็เป็นความต้องการของทางโรเบโตเดเซบีกุนซือคนใหม่ของมาร์เซยที่เป็นคน request บอร์ดให้เจรจาดึงตัวเมสันกรีนวูดให้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของเขานั่นเองครับอย่างไรก็ตามทางเดวิดออนสตีนก็ยังเผยเพิ่มเติมอีกว่ายูเวนตุส นาโปลีและก็ลาซิโอก็ยังอยู่ในการเจรจากับแมนยูไนเต็ดและตอนนี้สโมสรแค่รอข้อเสนอที่ดีที่สุดในการจะปล่อยนักเตะออกไปครับซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็จะเป็นข้อเสนอที่ดีมากๆต่อตัวเมสันกรีนวูดด้วยเช่นกัน ไปต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับกับรายงานของ Talk Sport สื่ออังกฤษที่ได้ออกมาระบุว่าสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังในฝรั่งเศสยังคงอยู่ในกระบวนการตามล่าตัวแทนของคิเลียนเอ็มบัปเป้ซึ่งพวกเขานะก็ต้องการได้ตัวของมาคัสแรดฟอร์ดนั้นไปแทนที่เป็นอย่างมากครับโดยตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงแค่รอไฟเขียวจากแมนยูไนเต็ดในการเดินหน้าเจรจาในดีลนี้ซึ่งทางทีมปีศาจแดงของเรานะครับก็ยังคงปิดกั้นเพราะว่าไม่อยากจะปล่อยลูกหม้อสโมสรรายนี้ออกไปในตลาดนักเตะรอบนี้นั่นเองครับถึงแม้จะทราบดีถึงความต้องการจากปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ตาม เราไปต่อกันที่เรื่องของเจดอนซันโชกันบ้างนะครับกับรายงานของทางอัลเฟรโดเปดูล่านักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีโดยจากรายงานครับมีการระบุว่ายูเวนตุสกำลังต้องการขอยืมตัวเจดอนซันโชไปร่วมทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ซึ่งทางยูเว่นะก็ได้มีการติดต่อกับเอเย่นของนักเตะเพื่อผลักดันข้อตกลงนี้ต่อทางแมนยูไนเต็ดแล้วแต่ลำดับความสำคัญของทีมปีศาจแดงเรานะครับก็คือต้องการหาข้อตกลงแบบขายถาวรมากกว่าเพราะสโมสรต้องการเงินเข้ามาเป็นทุนเพิ่มเติมเสริมทัพในตลาดนักเตะรอบนี้นั่นเองครับ ต่อกันที่รายงานเรื่องของอเลฮันโดร กานาโชกันบ้างนะครับที่ก็ต้องบอกว่าลือกันได้เนาะกับข่าวนี้เมื่อสื่อด้านน้ำมันซาอุดิอาระเบียอย่างอัลคัสทีวีสปอร์ตนะครับได้ออกมาเผยว่าสโมสรอัลฮิลาลแสดงความสนใจจะดึงตัวอเลฮันโดร กานาโชไปร่วมทีมในตลาดนักเตะรอบซัมเมอร์นี้ครับด้วยกับข้อมูลเพิ่มเติมนั้นก็ไม่มีอะไรให้สืบค้นต่อเลยดังนั้นผมจึงเชื่อว่าก็คงจะเป็นแค่การลือเอากระแสเนาะ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของจิเบโตซิลวาอดีตกองกลางทีมชาติบราซิลที่เคยเล่นอยู่กับอาร์เซนอลโดยเขาได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของคาเซมิโร่ในทัพปีศาจแดงตอนนี้ครับหลังปีก่อนโดนสื่อวิจารณ์อย่างหนักเรื่องผลงานการเล่นที่ drop ลงไปอย่างน่าใจหายไม่เหมือนปีแรกที่ย้ายมาร่วมทีมซึ่งกับเรื่องนี้ครับจิเบโตซิลวาก็มองว่าผลงานของคาเซมิโร่นั้นถึงแม้จะตกลงอย่างที่ทุกคนว่ากันแต่เมื่อมองในภาพรวมแล้วผลงานของทีมก็ตกลงไปเช่นกันครับดังนั้นทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมกับผลงานที่ย่ำแย่ในครั้งนี้ด้วยแถมตัวของคาเซมิโร่นั้นก็ยังถูกโยกไปเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดในช่วงท้ายซีซั่นเพราะว่านักเตะในทีมมีปัญหาการบาดเจ็บดังนั้นมันจึงไม่แฟร์อย่างแน่นอนครับที่ทุกคนเอาแต่โฟกัสมาที่คาเซมิโร่ทั้งที่คนอื่นๆก็มาตรฐานตกลงไปเช่นกัน ซึ่งกับเรื่องนี้ครับจิเบโตซิลบาก็ได้แสดงความเห็นของเขาผ่านทางเบ็ดแฟร์ว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้เราต้องวิเคราะห์กันอย่างละเอียดกันทั้งทีมไม่ใช่แค่เพราะคาเซมิโร่คนเดียวเท่านั้น คุณเห็นว่าแมนยูไนเต็ดมีผลงานที่ไม่ดีนักตลอดทั้งซีซั่นก่อนพวกเขามีปัญหาอย่างหนักถึงแม้มันจะออกมาดีบ้างในช่วงท้ายซีซั่นกับการได้ชูถ้วยแชมป์แต่การที่พวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ในลีกแทบจะทุกเกมมันก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของนักเตะอยู่เช่นกันกับคาเซมิโร่นั้นหลายครั้งผมเห็นว่าเขาต้องลงเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดอย่างการลงไปเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางเพราะว่าแมนยูไนเต็ดมีปัญหาที่ต้องรับมือกับอาการบาดเจ็บซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากของกุนซือที่จะต้องแก้ไขและมันก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้ทีมน่ะเล่นด้วยฟอร์มที่ดีด้วยนอกจากนี้ก็มีนักเตะหลายคนที่เล่นไม่ได้เรื่องแต่ผมก็แปลกใจที่นักวิจารณ์หรือว่าบรรดาสื่อมุ่งเป้ามาที่คาเซมิโร่อย่างหนักกับผลงานของแมนยูไนเต็ดในปีก่อนทุกคนเอาแต่ชี้นิ้วไปที่เขาและก็กล่าวโทษเขาจากผลงานของแมนยูไนเต็ดที่ออกมาไม่ได้ดั่งใจแต่ผมคิดว่าทุกคนนั้นต้องใจเย็นกว่านี้และก็มองในภาพที่มันกว้างมากขึ้นและคุณก็จะเห็นว่าคาเซมิโร่ยังคงเป็นนักเตะที่ดีที่คุณสามารถไว้ใจเขาได้ผมไม่รู้นะว่าเขาจะอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไปหรือเปล่าในซีซั่นหน้าแต่สำหรับผมแล้วเขาจะเป็นนักเตะคนแรกๆที่อยู่ในทีมของผมอย่างแน่นอนและผมก็มั่นใจว่าเขายังเป็นนักเตะที่มีคุณภาพเหลือเฟือที่จะเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าเขาจะอยู่ที่แมนยูไนเต็ดหรือไม่ก็ตามตอนนี้ขึ้นอยู่กับเขาแล้วล่ะและก็สโมสรว่าจะหาทางออกกันยังไงแต่ผมก็หวังว่าเขาจะได้อยู่กับสโมสรที่ตรงกับความคาดหวังของเขานะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม